สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมวันนี้พี่โอทำ ไก่ทอดนะคะ เป็นไก่ทอดสมุนไพรนะคะ วันนี้เรา มาทอดกันข้างนอกนะคะ พอดีว่าออฟฟิศเรายังไม่เสร็จนะคะ เราก็เลย เราก็เลยใช้ ตรงนี้แหละค่ะเป็น สถานที่ ทอด เพราะว่ากลิ่นมันจะได้ไม่ฉุนนะคะ ตอนนี้เรากำลัง เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันนะคะ พอดีน้ำมันมันน้อยไปนิดนึง นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ ไก่ทอดสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเรา ทานกันนะคะ